สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวพบกับดิฉันจิรภา สีตาบุตรเป็นประจำอีกเช่นเคยในเวลาเดียวกันนี้นะคะประเด็นถอดสลักข่าวของเราในคืนนี้ค่ะส่งท้ายปลายสัปดาห์จะนำคุณผู้ชมนะคะมาร่วมรำลึกถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันสำคัญเนื่องในโอกาสคล้ายกับวันประสูติครบรอบปีที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะวันที่สามตุลาคมและครบรอบหนึ่งปีการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีและก็บุคคลสำคัญก็ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อน้อมอุทิศถวายพระกุศลด้วยดังนั้นวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญค่ะซึ่งวันนี้ท่านจะได้มาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านของสมเด็จพระสังฆราชให้พวกเรานั้นได้รำลึกถึงพระกรุณาคุณและพระเมตตาคุณของพระองค์ท่านมากขึ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ศีลเป็นบ่อเกิดแห่งความสงบ ความดีงาม การรักษาศีลเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือการทำบุญอีกอย่างหนึ่งที่จะละเว้นความชั่วการเบียดเบียน ย่อมเกิดกระแสแห่งความดี ความเมตตา ศีลห้าจึงเป็นศีลขั้นพื้นฐานที่จะให้มนุษย์อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ ทุกครอบครัวมีศีลห้า
สีเลนะ นิพพุติงยันติตัสมา
อยู่ดีมีสุข สังคม ประเทศชาติสงบ
สีลังวิโส
ร่มเย็น
เย
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง